บริษัทนี้คือบริษัทที่โหดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อจู่ๆวันหนึ่งบริษัทถูกปิดกั้นด้วยเหล็กกล้าขนาดใหญ่ และพวกเขาเองก็ได้รับคำสั่งจากบริษัทฆ่าเพื่อนร่วมงานของคุณซะ ถ้าคุณยังอยากมีชีวิตรอด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Belko Experiment เกมออฟฟิศปิดตึกฆ่า โดยจะเป็นเรื่องราวของบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่าเบลโกที่จู่ๆพนักงานก็ถูกขังอยู่ในตึก แล้วก็มีคำสั่งส่งตรงมาถึงพวกเขาฆ่าเพื่อนร่วมงานซะ และถ้าใครขัดคำสั่งหรือพยายามจะหนี โทษของคุณคือตาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกรผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการ donate สนับสนุนช่อง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย บริษัทเบลโก้คือองค์กรไม่แสวงหากำไรในประเทศโคลัมเบีย โดยพวกเขามีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของชาวอเมริกาในโคลัมเบีย วันนี้ก็เป็นวันทำงานทั่วไปของพวกเขา ชายคนนี้มีชื่อว่าไมค์เขากำลังเดินทางไปทำงานอย่างเร่งรีบ แต่วันนี้รถมันติดมากๆอย่างไร้สาเหตุ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองชนบทของโคลัมเบีย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่การจราจรจะติดขัดขนาดนี้ แล้วเมื่อไมค์เดินทางมาถึงบริษัทเขาก็เจอกับเรื่องผิดปกติมากขึ้น เมื่อยามที่คอยดูแลบริษัทนี้ พวกเขาถูกสับเปลี่ยนยกชุด โดยมีกองกำลังติดอาวุธมาแทน แม้แต่หัวหน้าของบริษัทนี้ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ชาวโคลัมเบียที่มาทำงานก็โดนไล่กลับบ้าน เหลือไว้เพียงชาวอเมริกาเท่านั้น ไมค์ก็เข้ามาทักทายยามในตึกตามปกติ พวกเขาค่อนข้างจะสนิทกันอยู่แล้ว เดิมทีบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ชิลมากๆ งานในแต่ละวันก็น้อยจนเหมือนมานั่งเล่น ไมค์เองก็เข้ามาหาแฟนสาวของเขา ทั้งสองกำลังจะสวีทกัน แต่หัวหน้าเองก็เข้ามาขัดจังหวะ วันนี้มีเด็กใหม่เข้ามาทำงานที่นี่ นอกจากว่าบริษัทนี้จะชิลมากๆ เมื่อพนักงานมาทำงานที่นี่ พวกเขาจะได้คอม โน้ตบุ๊ก มือถือ รถยนต์ แล้วก็ห้องพักไปแบบฟรีๆ คนสัมภาษณ์งานก็แนะนำกับเด็กใหม่ เธออย่าลืมไปฝังชิปติดตามตัวล่ะ ที่โคลัมเบียมันมีการลักพาตัวอยู่มาก เหยื่อส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานบริษัทแบบพวกเราเนี่ยแหละ ทั้งหมดมันก็เพื่อความปลอดภัยของเธอนะ และเมื่อเด็กใหม่เข้าไปทำงาน เธอก็ได้สนิทกับเพื่อนสองคน แต่ก็แน่นอน เธอก็โดนรังแกจากคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่า โดยป้าคนนั้นก็ให้งานกับเธอที่หนักมากๆ เพราะเห็นว่าเธอเป็นเด็กใหม่ไม่กล้าเถียง ไมค์เองก็โทรศัพท์ไปหายามในตึก ว่ายามที่อยู่ด้านนอกมันคืออะไรกันแน่ แต่จู่ๆเรื่องผิดปกติก็เกิดขึ้น มีสัญญาณเตือนมาที่พวกเขาฆ่าเพื่อนร่วมงานของคุณซะ ถ้าคุณยังไม่อยากตาย คนในบริษัทเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พวกเขาคิดว่าเป็นแค่การอำเล่น แต่พอพวกเขาไปดูที่ห้องกระจายเสียง มันก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น มีเสียงประกาศมาเตือนพวกเขาอีกครั้ง จงทำตามคำสั่งซะ ถ้าพวกคุณยังไม่อยากตาย นี่จะเป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย และจู่ๆตึกก็ถูกปิดด้วยเหล็กกล้าขนาดใหญ่ สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตก็ถูกตัดขาดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่แกล้งกันแบบนี้มันจะแรงไปแล้วนะพนักงานทุกคนเองก็ต่างหวาดกลัวและทุกคนก็มารวมตัวกันที่ห้องโถงหัวหน้าเองก็บอกให้ทุกคนใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะไปจัดการเรื่องนี้ให้พนักงานบางคนก็ไปขอความช่วยเหลือที่ด่านฟ้าแต่ที่ตั้งของบริษัทแห่งนี้มันตั้งอยู่ในเมืองชนบทแถวนี้เองมันก็แทบจะไม่มีคนอยู่เหล็กที่มาปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้แม้ว่าพวกเขาจะพยายามเจาะยังไงมันก็ไม่สะทกสะท้านกำแพงเองก็เป็นกำแพงเสริมเหล็กเพื่อความปลอดภัยพวกเขาทุกคนถูกขังอยู่ในบริษัทอย่างสมบูรณ์แบบพนักงานพยายามขอความช่วยเหลือจากด้านนอกแต่จู่ๆพวกเขาคนนึงก็ถูกยิงทุกคนเองก็พากันแตกตื่นแล้วไปหาที่หลบและเมื่อการยิงจบลงพวกเขาไปดูศพของคนพวกนั้นปรากฏว่ามันไม่ใช่แผลจากการถูกยิงมันเหมือนว่าแผลระเบิดออกมาจากในหัวแล้วไม้เองก็คิดได้เครื่องติดตามที่อยู่ท้ายทอยของเราไงล่ะมันไม่ใช่เครื่องติดตามมันคือระเบิดต่างหากไม้จึงพยายามผ่ามันแต่เสียงประกาศก็เตือนกับไม้ถ้านายคิดจะผ่ามันออกหัวหน้าได้ระเบิดแน่ไม้จึงยอมและหยุดการกระทำของเขาและเสียงประกาศก็เตือนกับพวกเขาอีกครั้งพวกคุณจะต้องฆ่าเพื่อนร่วมงานจำนวน30คนไม่งั้นจะต้องมี60คนที่ต้องตายพวกคุณก็เลือกกันเอาเองนะว่าจะเอาแบบไหนตอนนี้ทุกคนเองต้องเลือกว่าจะฆ่าคน30คนหรือไม่ทำและยอมตายไป60คนหลังจากการประกาศในครั้งนั้นมันก็ทำให้คนในบริษัทบางกลุ่มบ้าคลั่งทางด้านของช่างที่ไปเอาอุปกรณ์เองช่างคนหนึ่งก็เกิดบ้าคลั่งช่างอีกคนพยายามจะปลอบเขาแต่ช่างที่บ้าคลั่งก็เหล็กฟาดหัวช่างคนนั้นจนเขาตายลงเด็กใหม่ที่มาแอบอยู่ด้านล่างก็เห็นเหตุการณ์ช่างพยายามที่จะฆ่าเด็กใหม่เกิดการต่อสู้ขึ้นและเด็กใหม่ก็พลั้งมือฆ่าช่างคนนั้นตอนนี้ในบริษัทได้แบ่งเป็น2ฝ่ายฝ่ายที่ต้องการจะฆ่า30คนโดยพวกเขาให้เหตุผลเอาไว้สละชีพคนส่วนน้อยเพื่อคนส่วนมากมันเป็นเรื่องที่สมควรอีกฝ่ายเองก็บอกพวกคุณจะไปตัดสินให้คนอื่นตายเนี่ยนะพวกคุณมันก็แค่คนเห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละอย่ามาใช้คำพูดที่สวยหรูเลยหัวหน้าพยายามพังเข้าไปในห้องเก็บปืนเพราะยามในตึกไม่ยอมให้กุญแจเขาเพราะหัวหน้าต้องการจะตั้งตัวเองเป็นผู้ตัดสินว่าใครสมควรตายสมควรรอดแต่ไม้เองก็ห้ามพวกเขาเอาไว้พวกคุณเองก็เป็นคนไม่ต่างจากเราแล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรล่ะจะมาตัดสินไม้พยายามเขียนป้ายขอความช่วยเหลือแต่ยามที่อยู่ด้านล่างพวกเขาก็กระหน่ำยิงไปที่ไม้แผนของไม้จึงล้มเหลวไปตอนนี้ทุกคนอยู่ในอาการที่เคร่งเครียดเป็นอย่างมากต่อให้ฆ่า30คนไปแล้วมันจะมีหลักฐานอะไรล่ะที่พวกเขาจะไม่ฆ่าเราเพิ่มหลังจากนั้นแต่จู่ๆพวกกลุ่มหัวหน้าก็เข้ามา กลุ่มหัวหน้าทำการฆ่ายามทิ้งแล้วก็ฟาดไม้จนตกบันไดไปตอนนี้พวกเขาเองได้ปืนมาแล้วและพวกเขาเองก็เริ่มตัดสินว่าใครสมควรตายใครสมควรรอดไม้ที่ฟื้นขึ้นมาก็รีบตามพวกนั้นไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าพวกนั้นได้ปืนมาแล้วเขาจึงทำอะไรไม่ได้และถูกจับตัวตอนนี้หัวหน้าได้เริ่มการตัดสินแล้วโดยกลุ่มแรกที่ควรมีชีวิตรอดก็คือคนกลุ่มที่มีลูกและกลุ่มคนที่สมควรตายคือกลุ่มคนแก่ที่มีอายุ60ปีขึ้นไป แต่คนแก่เองก็มีจำนวนน้อยมากๆ พวกเขาจึงทำการสุ่มคนเพิ่ม คนที่พยายามขัดขืนก็ถูกฆ่า แล้วพวกเขาก็เริ่มฆ่าคนทีละคนทีละคน แต่เด็กใหม่เองก็ทำการตัดไฟ พนักงานทุกคนเองก็รีบวิ่งหนี แต่บางคนก็หนีไม่รอดและถูกยิง เด็กใหม่และเพื่อนรีบไปแอบในลิฟต์ คนอื่นๆเองก็รีบหาที่ซ่อน ตอนนี้ไม่มีใครไว้ใจกันอีกแล้ว ทุกคนต่างกลัวซึ่งกันและกัน พวกของหัวหน้าคนหนึ่งเกิดพลาดท่า และเขาก็ถูกพนักงานคนอื่นล้างแค้น แฟนของไม้เองก็ทำการจัดการพวกนั้นคนหนึ่งได้ แต่เธอเองก็ไม่กล้าพอจะฆ่าเขา พวกของหัวหน้าเองก็ฆ่าคนอย่างต่อเนื่อง หัวหน้าเองไปขึ้นลิฟต์เพื่อไปชั้นบน แล้วก็ได้เจอเด็กใหม่กับเพื่อน เด็กใหม่สามารถหนีรอดมาได้ แต่เพื่อนของเธอถูกลิฟต์ทับจนตาย แฟนของไม้มาเจอพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งซึ่งเขากำลังผ่ารวบรวมระเบิดที่อยู่ในหัวของพนักงาน โดยเขาคิดว่าจะใช้ระเบิดนั้นทำลายประตูซะ แล้วเสียงจากลำโพงก็บอกพวกเขา พวกเขาฆ่าคนไม่ครบ 30 คน ดังนั้นจะต้องมีอีก 31 คนต้องตาย และระเบิดที่อยู่ในหัวคนพวกนั้น มันก็สุ่มการระเบิด จนพวกเขาค่อยๆตายไปทีละคนทีละคน ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แล้วมันก็เป็นไปตามที่ไม้บอกเอาไว้ พวกนั้นมันยังไม่พอใจ จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่รอดไปจากที่นี่ได้ พวกเขาจำเป็นต้องฆ่ากันไปเรื่อยๆ และคนที่ฆ่ามากที่สุด หรือคนที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย คนนั้นก็จะได้รับอิสระ แล้วก็รอดจากเกมครั้งนี้ไป พวกหัวหน้าเองก็ออกไล่ล่าฆ่าคนไปเรื่อยๆ หัวหน้าฆ่าคนที่อยู่ตามทางอย่างไม่ลังเล รวมถึงเด็กใหม่ด้วย แฟนของไม้สามารถฆ่าพวกนั้นคนหนึ่งได้ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น ไม้แฟนของเขาแล้วก็หัวหน้า แต่ระหว่างที่ไม้พาแฟนหนี แฟนของไม้เองก็พลาดถูกยิง จนเธอเองก็เสียชีวิตไปอีกคน และคำสุดท้ายที่เธอบอกกับไม้ เธอได้บอกรักเขา ไม้เองก็โกรธจนถึงขีดสุด เขาออกไปสู้กับหัวหน้าตัวต่อตัว จนเขาสามารถเอาชนะหัวหน้ามาได้ และเขาก็กลายเป็นผู้ชนะของเกมเกมนี้ และพอพวกเขาได้ผู้ชนะ เหล็กที่ปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้ก็เปิด พวกนั้นก็พาตัวไม้ไปหาผู้สร้างเกม ทั้งหมดนี้เป็นแค่การทดลองเท่านั้น พวกเขาแค่ต้องการจะรู้ ว่าเมื่อคนคนหนึ่งถูกกดดันจนถึงขีดสุด เขาจะกลายเป็นคนแบบไหน แต่ไม้ก็ได้ทำการซ้อนแผนพวกนั้น เขาเอาระเบิดใส่กระเป๋าของพวกนั้นตอนเผลอ และไม้ก็ได้ทำการจุดระเบิด เท่านั้นมันยังไม่สะสม ไม้เอาปืนกลมายิงพวกนั้นซ้ำ และในที่สุดทุกอย่างก็จบลง แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้น เมื่อกล้องค่อยๆซูมออกไปเรื่อยๆ แล้วก็เผยให้เห็นคนจำนวนมาก ที่เพิ่งเล่นเกมจบแบบเดียวกับไม้ และผู้ที่รอดชีวิตจากเกมเกมนี้ จะต้องมาสู้กันในการทดลองครั้งต่อไป และ The Belko Experiment ก็จบลงแค่นี้ครับ ก็มาถึงส่วนบทวิเคราะห์กันแล้วนะครับ จริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นหนังเลือดสาดแหละครับ แต่มันก็แฝงบางอย่างเอาไว้นะครับ นั่นคือเรื่องของการใช้ชีวิตในบริษัท อย่างที่เราได้เห็นกันเลยครับ บริษัทก็มีทั้งด้านดีและร้าย มีคนที่ได้เจอคนรักอย่างไม้ คนที่ได้เจอเพื่อนดีๆแบบเด็กใหม่ แต่ด้านแย่มันก็มีครับ หลายคนเองก็อาจจะยังไม่ทราบ ว่าการทำงานในบริษัทมันมีการแข่งขันที่สูงมาก แข่งขันกันทำผลงาน แข่งขันให้ได้เลื่อนขั้น หรือแม้แต่ความจริงอีกข้อนะครับ เด็กจบใหม่ที่เพิ่งไปทำงานในบริษัท มักจะถูกใช้งานหนักอยู่เสมอ มันพยายามจะสื่อครับว่าในบริษัทแห่งหนึ่งมันแทบจะทำให้ทุกคนเป็นศัตรูกันอยู่แล้ว และเรื่องนี้ยังแสดงให้เราเห็นอีกด้วยนะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันจะมีคนอยู่หลายประเภทด้วยกัน มันก็จะเผยธาตุแท้ของคนออกมา ทั้งคนที่พยายามช่วยทุกคนแบบไหม หรือคนที่ตั้งตัวอยู่สูงและทำการตัดสินคนอื่น เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับ ว่าบางคนที่เรารู้จักอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อนร่วมงานของเราธาตุแท้ของพวกเขาจะเป็นยังไงกันแน่ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพื่อนคนนั้นอาจจะฆ่าเราอย่างไม่ลังเล หรือว่าช่วยเราอย่างสุดชีวิต แล้วถ้าใครได้เจอเพื่อนแบบที่สองแล้ว รักษาเขาไว้ดีๆนะครับ มันเป็นอะไรที่หายากมากๆ อีกเรื่องที่หนังเรื่องนี้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจน มันก็คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ เมื่อเกิดภาวะคับขันอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ มนุษย์ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด บางคนถึงขั้นมองข้ามศีลธรรมและความถูกต้อง เพียงเพื่อให้แค่ตัวเองมีชีวิตรอดเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ยอมทำที่เด่นชัดที่สุดก็คือหัวหน้าเลยครับ ตอนแรกเขาก็พยายามเลือกว่าคนไหนสมควรตายคนไหนสมควรรอด แต่พอคนที่จะตายได้มันมีน้อยมากๆ เขาก็ทำการฆ่าคนอย่างไม่เลือกหน้า หรือแม้แต่ในตอนสุดท้าย เขาพร้อมที่จะฆ่าทุกคนเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งคนแบบนี้ถ้ามีจริง ๆ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Belko Experiment ครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนรับชมกัน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ